Time,
อุ้ย
fifteen forty-seven.
โอ้โหตกใจหมด
Doctor Vincent and Richard Adams with patient John Wild.
<laughs> อุ้ย แล้วมัน ไม่มีซับด้วยเหรอแปลไงวะเนี่ย
It says here you've been experiencing some pretty vivid dreams, is that right?
โอ้โห ชิบหายแล้วครับ เอ่อ อะไรเกี่ยวกับความฝันสักอย่างหนึ่ง
I understand it's been causing you quite a bit of unease and discomfort.
ชิบหาย แล้ว อือหือ ใคร ใครใครแปลรู้เรื่องคอมเมนต์มาได้
And apparently you've lashed out at some of the other inmates.
นะครับ <laughs> โอ้โห เปิดมาเริ่มเลย
Is that true?
ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี้
John, I want you to know we're only trying to help.
จอนเห รอ อ๋อ เราน่าจะเป็นจอนนะครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าจอน
How has life been in the prison?
เออ ใช้ ชีวิตในนี้เป็นไงบ้างเหรอฮะ
I haven't been getting much sleep.
I'm sorry that's the case, John.
อืม นอนไม่ค่อยหลับนะ
If you would describe some of the dreams you've been having,
เออ ลองอธิบายเกี่ยวกับเออ
it would really assist us in helping you.
ความฝันของคุณได้ไหม เผื่อเราจะช่วยคุณได้นะ
I was at the end of a road.
เออ เหมือนผมจะ อยู่บน
I couldn't tell what time it was or where I was.
ถนน เออไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่และ ที่ไหน
Everything was so dark.
ทุกอย่างมืดมาก
I looked down,
เออผมมองลงมา
and in my hands was an axe,
เออเห็นมือตัวเอง มีเอ่อขวานเต็มไปด้วยเลือด
and I was covered in blood. There was a man kneeling in front of me.
เออ แล้วก็มีคนอยู่ ตรงหน้าของผม
His eyes were looking up at me, but somehow
เขา มองมา
he was seeing through me.
แล้วเขาน่า กลัวมาก
On his face was a look of sheer horror.
อือหือ ยังไงครับเนี่ย
He was holding his intestines in his hands. I didn't recognize who it was until now.
เออผมไม่รู้เลยว่านั่นคือใคร เออ จนกระทั่ง
It was you.
มันคือแก อู้ เอาละเว้ย เอาละเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ใครอะ เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ <laughs> ยังไงวะเนี่ย right click อ๋อ โอเค เปิดไฟ โอ้โห ก็ say hi กันก่อนเลยนะ <laughs> ทุกคนนะ มาผมอยู่ใน map อะไรนะ ชื่อว่า requiem ใช่ไหม อือหือ เข้ามาแม่งตึงจัดเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย เราน่าจะเป็นนักโทษนะ เท่าที่เออแปลมาได้คร่าวๆนะ มีเสียงอะไรด้วยวะ มีเสียงอะไร ใคร ใครทุบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ เฮียเอ้ย กูถามจริง <laughs> ไปไงวะเนี่ย อืม เฮ้ย ใครร้องอ่ะ เฮ้ย ร้องแล้ววะ โอเค กด C กด C นั่ง ย่อผ่านไป ชิว อืม ออกทางไหนได้บ้างเนี่ย สวัสดีครับ มีทางออกไหมครับ เออ ผมเป็นนักโทษชั้นดีนะฮะ อื้อหือ ปฏิบัติตัวดีแล้วนะ นี่อะไรเนี่ย เออ เทอรี่อ่ะ ถ้าคุณกำลังอ่านอยู่ เออ ช่วย ฮะ ช่วยเอาแซนด์วิชมาให้ฉันด้วยเหรอ หรือว่าจะให้ฉันแทงคุณ โอ้โห ใจเย็นเทอรี่ ว่าแต่นายอยู่ไหนล่ะ โอเคโอเคโอเค หาต้องไปเปิดไฟก่อนเหรอไฟอยู่ไหนอะทีเนี้ย ห้องนี้หรือเปล่าครับ น่าจะน่าจะโอเค โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วสับสับคัทเอาท์สับคัทเอาท์ เฮ้ย โอ้โหมึงใครเนี่ยเทอรี่เปล่า ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเทอรี่ เฮ้ยอะไรอะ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 เฮ้ย โอ้ชิบหายเทอรี่ เวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูตายซ้ำตายซากเทอรี่หยุดหยุด หยุด เดินไม่ได้ โอ้โหแม่งตายซ้ำตายซากเลยครับแม่งทุบไม่ยั้งเลย โอเคเอาใหม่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  มาแล้วมาแล้วหาทางออกหาทางออกมึงไปเลยใช่ไหมเนี่ย เมื่อล็อกเหรอว้าย เชีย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  อะไรวะน่ะ แม่ง กูออกก่อนดิออกเลย เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยปิดประตูปิดประตูได้ไหม เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ปิดประตูวะถามจริง อะไรเนี่ยเออเออฉันคิดว่าไอ้เจ้าบ้านนั่นอะไรนะที่ทุบหัวเขาตลอดทั้งคืนจะเออทุบหัวตัวเองด้วยเหรอหรืออะไรวะโอ้โหกูแปลมั่วแปลซั่วไปหมด อะไรครับหยิบหยิบกุญแจขึ้นมาโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ชิบหายชิบหายแม่งมาแม่งมาแม่งมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ไปยังอะ โอ้ยมัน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 อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ no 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 แอบแอบกลัวตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เดี๋ยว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  เชี่ยแมลงสาบ <laughs> แมลงสาบแม่งดิฟ โอเคโอเคมึงไปแล้วนะมึงไปแล้วนะมึงไปแล้วกูวิ่งนะ กูวิ่งนะเพื่อนนะ
Nope.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงทำไมมันยังล็อกอยู่ทำไมมันยังล็อกอยู่โอ้ย แม่งเอ้ยกลับทางเดิมก็ได้วะมีประตูไหนไปได้บ้างเนี่ยอันนี้เหรอ เฮียนี้ไปได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เด็ดฉีกถุงเล ใจเย็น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 โอ้โห เอ่อให้ให้สับคัดเอาสามอันเหรอนะหาทางออกครับ เฮีย ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หืมกูไปก่อนแล้ว ไม่เอาแล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับยาเยอ แม่งเหมือนไม่ใช่คุกนะเนี่ย แม่งเหมือนเป็นโรงพยาบาลโอ้โห แมลงวันขึ้นซะด้วยสิ มันเหมือนโรงโรงพยาบาลบ้าหรือแบบทดลองทำอะไร something อื้อหื อ สภาพแม่งดูไม่ได้เลยครับ อืม สายพันธุ์ใหม่เหรอระยะสุดท้ายเออมันจะทำการเบลอเหรอระหว่างอะไรนะ ความฝันแล้วก็ความเป็นจริงเหรอครับ เชี่ยพวกมึงทดลองอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้โหเวแล้วกูขนลุกเลยเนี่ยอีตัวขาวๆนั่นหายไปยังวะ โอเคโอเคค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ชิวๆชิวๆเฮ้ยอะไร ว้าย โอ้โหกูแอบก่อน เฮ้ย กูว่ากูแอบเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเกิดเกิดไหนเนี่ย อุ้ย โอเคเกมมันยังใจดีนะครับนะ เดี๋ยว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 ใจดีกับแปะมึงก็ดีนะ <laughs> โอ้โหมึงแคมป์จุดเกิดอ่ะ กูมั่นใจได้ยังเนี่ยว่ากูจะเดินไปได้เนี่ย ฮัลโหลบอยโอ้โหอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงแม่งมาอีกแม่งมาอีก เวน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 ปิดไฟปิดไฟไปก่อน ชืบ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 ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าครับกลับมาห้องเดิมๆนะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะมีโน้ตอีกแล้วเหรอไหนวะเออหวังว่าเออเมื่อเมื่อฟันของเขาหลุดออกหมดเนี่ยนะเราจะใส่ที่ครอบไว้แล้วก็เออไอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นอะไรนะจะจัดการได้ง่ายขึ้นเหรอเฮ้ไอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นคือตัวนั้นน่ะสิใช่ไหม นี่แม่งทำการทดลองชัดๆเลยนะครับนะ วีเนยไปก่อนแล้ว
Nope.
โอ้โหอ๋ออันนี้ทางออกเหรอ โอเคโอเคแม่ง กูเดินมายังไงว่าเจอทางออกก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าก่อน มีอะไรบ้างฮะอันนี้ มีขวดนู่นขวดนี่ มีอะไรไม่รู้โอ้โหโอเคโอเคสับเลย อันแรกอันแรกอันแรก มีเท่าไหร่นะสามอันปะ เอ่อแก้วน้ำหมาน้อยมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเอ้ย เนี่ย ล็อกล็อกโอ้โห มึงอย่าคมคาดิมันล็อกมึงก็ไม่ต้องกระแทกแรงขนาดนั้นเพื่อน ไปต่อไปต่อ ชืบเอ้าเจอเจอเจอที่ซับดี อืมสองอันเฮ้ยหวัดดีนายรู้ไหมอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนนี่ลัดเลาะไปฮะตามทางไป เฮ้ยไม่น่ามีใครหรอกโอ้โห แม่งอยู่ตรงนั้นนั่นเองอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เฮ้ยนี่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 อันสุดท้ายอันสุดท้ายเดี๋ยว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  เกมนี้แม่งกระโดดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะ เอ่อผมว่าแม่งต้องหาอะไรมาเขี่ยป่ะวะ มันอยู่ไกลมากเลยครับนะ ขึ้นไม่ได้เหรอ เออน่าจะต้องหาเครื่องมือป่ะวะเดี๋ยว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 เออหวัดดีนายเออมีไม้ไหมเพื่อน มีอะไรก็ได้ไหม เชี่ยเชี่ยล็อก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  ว้าว ว้าว ไอ้บ้าเอ้ย มีไหมวะเนี่ย อือหือ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน อื้อหือ อันแรกเลยอ่ะ ไม่น่าใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยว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 นั่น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  อือหือ นี่ไง โอเค ได้ครีมตัดเหล็กครับ กูว่าใช่แล้ว อันนี้ กูว่าใช่แล้ว อันสุดท้าย อันสุดท้าย เดี๋ยวหาอันสุดท้าย อยู่ไหนไม่รู้ว่ะ แม่งค่อยๆไปดีกว่า หรือปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ใจเย็น โอ้ย โอ้ ตรงนี้ safe zone safe zone ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป ว่าแม่งต้องอยู่ด้านหน้าแน่ๆ ห้องนี้เปล่า เฮ้ย โอเค เจอ เจอ ตัดเลย หืม ตัด ตัด โอเค ตัดแล้ว เอาเลย มึงสับเลย สับโดนๆเลยเพื่อน หืม โอเค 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 ทางออก พอ พอจำได้อยู่ อย่านะเว้ย มึงอย่านะเว้ย มาทางนี้ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 นี่แหละ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ออกเลย โอ้โห เดี๋ยว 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 ใครแม่งยืน planking วะเนี่ย เฮ้ย your fault what ความผิดอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้
John, if you can hear me, your brain has now fully merged with the device.
ย โจถ้า เออนายได้ยินฉันนะ เออสมองของเราจะเริ่ม
Your dreams and your concept of reality have become so deeply intertwined that you can no longer differentiate the real from the imaginary.
เออประสาน เข้าหากันเหรอ อุ้ยนี่มันความผิดของ นายโจ
John,
เฮ้ย
thank you for your cooperation.
มันอะไร อ่ะ
You will now be disposed of.
เฮ้ย กูยังไม่ทำอะไรเลยอ้าวไอเชี่ยแม่งตัดจบอย่างนี้เลยนะ